หลวงพอประธานรสร้างเมื่อปีพศหลายปียังครับน่าจะสิบปีได้แลวนะครับโอเคครับวันนี้ก็ก็คือสร้างไว้สิบปีแล้วก็มีการมีการปรับปรุงภาษีนะเพื่อให้งดงามทีใหม่แล้วก็วันนี้มีพิธียกฉัดก็คือฉัดเป็นสแตนเลสด้วยโอ้โหเรียกว่าทนต่อ ทนมากไม่มีผูกไม่มีพังนห้อยู่กันเป็นพันๆปีเลยครับพอนะเห็นว่าสาราชำรุดซุดโสมผมก็เลยเปลี่ยนไฟฟ้าหมดทาสีใหม่หมดทั้งหลังอสาลาก็ซุดโทมผู้ใหญ่ถวันยขมสิรินะครับนประธานชมรมกิจติมศักดิ์ผู้เลี้ยงสุกรก็เริ่มมาบำรุงละนะวัดนะฮะแล้วก็การจัดงานทั้งนี้ทั้งหมด จะเป็นปัจจุปัจจัยที่ถวายพระหรืออะไรทุกอย่างในการจัดงานผมเป็นเจ้าภาพทั้งหมดเป็นผู้เป็นผู้บริจาคทั้งหมดแล้วท่านที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพในงันลุกชัดวันนี้คนที่บริจาคจะรวบรวมเงินทั้งหมดเนี่ยมาสร้างถนนเข้าวัดสร้างถนนเข้าวัดด้วยนะครับสร้างถนนเข้าวัดตรงนี้นะฮะมูลค่าประมาณเท่าไหร่ค่าที่จ่ายมูลค่าถ้าไม่พอผมออกจนพอหมายถึงแล้วผมก็่ถวายวัดถนนถนนส่วนไหนครับส่วนนี้ฮะมันมีที่เดียวเราจะทําให้เต็ม ทางเข้าวัดมาเนี่ยแหละครับอ๋อสักกี่กิโลนี่ครับไม่ไม่ครแค่นี้ปากทางมาโอ้ปากทางมาเนี่ยนะดูครับปากทางจากประตูเข้าวัดนะครับมาถึงที่บริเวณจริงๆบริเวณที่วัดนี่ยังไม่มีเทปูนสักจุดเดียวต้องพัฒนาอีกเยอะต้องพัฒนาเยอะแล้วถ้าเงินเหลือจะทาถนนเนี่ยเราก็จะมาสร้างกาแพงแก้วรอง รอบวัดด้วยรอบโบสถ์ก็มีเมื่อกี้ผมไปถ่ายมาแล้วบโบสหลังน่ารักน่ารักพอเพียงนะครับูุณหญ่ถวันก็เป็นเขาเรียกว่าผู้นำบุญ นะแล้วก็เชิญชวนทุกท่านมาทําบุญกันนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวพิธียกฉตดนะครับเราก็มีการบวงสรวงก่อนบวงสรวงก่อนแล้วก็เชิญชวนเจ้าภาพร่วมนะโดยการนําของท่านเใหญ่ถวันท่านนายกติดต่อเกี่ยวกับท่านอำเภอเมืองท่านไาอำเภอเป็นยาวท่านผู้นวยการบริการเป็นยาวแล้วก็กรรมการ ทำรถโดยท่านนะค่ับแล้วก็ท่านไม้แก้วผู้บุกท่านสมบัตินภะเกศสวัสดีเตรียมงานสมบัตินภะเกศครับผมสุภาพบุรุษผู้ใจดีสวก็เชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมบุญสุภาพสตรีผู้ใจดีครับตอนนี้ก็เตรียมการนะครับวันนี้มาเจอท่านเจ้าวาด น้องไม้แก้วนะครับอาจารย์ก็เตรียมงานอยู่นะครับอายุสามสามเองครับแล้วก็ในตอนทางพิธีการจากของที่จะดำเนินการในงานวันนี้ของวัดเราคือไม้แก้วในพิธียกจักรจาของหลวงพ่อใหญ่ประธานพรแล้วก็ได้เป็นเชิญคุณชาลี จะเติบสุกนะครับไดใามาเป็นโฆษกพิธีกรพิธีการในส่วนของพียกจัดนะนครับวันนี้ก็ได้เชิญนะครับต่อมากัไปเรื่อยๆวันนี้ซึ่งก็แสดงงานนี้ก็ยังมีเวลาเหลืออีกสักครู่หนึ่งนะครับเรานั้นก็จะได้ลางไหลนะสุภาพบุรุษผู้ใจดีสุภาพบุรุษผู้ใจุีนั้นก็จะได้ลางไหลเชิญมาร่วมกัน ในส่วนของทอรัพย์นะเมื่อเราหย่อนจะตุปัจจัยแล้วนะลงไปในอ่กล่องนะร่วมบุนนั้นเราก็สามารถที่จะหยิบดอกไม้ทูกเตียนนะพร้อมด้วยผ้าสามสีนั้นนะั้ในส่วนของดอกไม้ทูเบเตียนเราก็จะมาสักการะองค์หลวงพ่อสธรจำลองนะที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านนะล้วก็จะได้ไปเป็นสเป็นสิริมงคล ใกนะอนที่เราจะได้ทําการปลูกนั้นก็อธิษฐานนะในสิ่งที่ดีๆที่เรามีความประรถนนานะให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ในเรื่องของการเงินการงานหน้าที่ชีวิตครอบครัวการเงินนะก็จะได้หลั่งไหลนะให้เรานั้นได้มีความบริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วนซึนะ่งในวันนี้นะก็วันนี้ก็วันที่14แล้ว ก็เหนะลืออีกสองวันนะในวันนี้มันก็จะเป็นในช่วงของการเสี่ยงทายดวงของแต่ละคนด้วยนะว่าใครจะ,ะมีดวงในเรื่องของโชคลาภนะก็ทุกท่านนะในขนาดนีท่านก็ได้หลั่งไหลนะเดินทางนะในเรื่องของสายบุญสายทานสายกุศลนะเพราะว่าเรื่องด้วยในวัดหนองปลืไอไม้แก้วเนี่ยนะก็มี เจ้าอาวาสก็เป็นนักคิดนักพัฒนานะเพื่อให้วัดน้องปลือไม้แก้วนั้นดมีความเจริญยิ่งขึ้นไปนตามายุคตามสมัยนะในเรื่องของถาวรวัตถโธนะที่อย่างเราเห็นในเรื่องของํำแพงแก้ว นะรอบพระอุบโบสถไม่ว่าจะเป็นศาลาไม่ว่าจะเป็นที่ทางของวัดก็จะมีการปรับตแต่งในเรื่องของภูมิทัศน์นั้นได้มีความราบรื่นเห็นแล้วก็ชื่นตาชื่นใจนะ่เขาบอกว่าตามโบราณเขาบอกว่าได้พบได้เห็นก็เป็นบุญตาได้พูดได้จาก,ก็เป็นบุญป่าได้อุปถัมภ์อุปถาก็เป็นบุญใจนี่ก็ได้รับนะ ความอนุเคราะห์ในการมาดำรงตำแหน่งเจ้าวาดของท่านพระอธิการบุญเริศบุญยราพูนะได้มาเป็นเจ้าวาดแล้วก็แต่พัฒนาวัดหลองเปรือไม้แก้วนั้นให้มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะก็ต่วนท่านดี